สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พบกับเกม Street Fighter กับตัวละครที่มีชื่อว่า DHALSIM ในโหมด Story นั่นเองฮะ
หรือว่าลูฟี่สตรีทไฟเตอร์นะฮะ
<laughs> หลังจากที่ DHALSIM เนี่ยไปโผล่ในเนื้อเรื่องของน้อง Lily มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ในเนื้อเรื่องของ DHALSIM ทำไมเขาถึงต้องเดินทางไปหา Lily ฮะ เราไปติดตามกันเลยดีกว่า
Allow yoga
สรุปเนื้อ เรื่องไม่เกี่ยวกับน้อง Lily กูเขินเลย
I am called DHALSIM. I walk the path of yoga.
ข้ามีชื่อว่าข้าถูกเรียกว่า DHALSIM ผู้ที่เดินบนเส้นทางแห่งโยคะ
In changing times such as these, there are many who stray from their path.
ในช่วงเวลาแบบนี้มันก็มีคนมากมายเลยที่หลงทาง
Guiding those who are led astray is but one of yoga's many purposes.
คอยนำทางคนเหล่านี้ แต่ว่าโยกาก็มีเป้าหมายหลากหลายอย่าง
To that end, I have fought many battles myself.
และด้วยเหตุนั้นฉันก็ได้ต่อสู้ในศึกหลากหลาย
Conflict waged so that conflict might be avoided. This contradiction is one I have yet to resolve.
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นข้าเองก็ไม่สามารถหลบได้และข้าก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้เช่นกัน
I, too, am led astray.
ฉันก็พยายามที่จะทำอยู่
Yet I will fight on all the same, with yoga as my guide.
ตราบใดที่ข้ายังต่อสู้เหมือนเดิมด้วยการนำทางของโยกะก็คือพยายามหาหนทางน่าจะหาหนทางหลุดพ้นนะประมาณนั้นด้วยการไปต่อยคนอื่น
Shall we?
คนแรกฮะชุลีฮะ
I'm not gonna lose.
โอ้ยโดนเปิดก่อนฮะ ปล่อยไฟไงสไลด์หน้าหรือว่ากดโชลิเคน
สไลด์หน้าสไลด์หน้าสไลด์หน้าโชลิเคนแหละ
รู้สึกว่าจะกด3ปุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออยืดไปฮะยืดไปฮะยืดไปฮะคือดาซินเป็นตัวที่เคลื่อนไหวช้ามากฮะมันต้องเว้นระยะไว้ไกลๆฮะ เออปั่นลงฮะ เสียนติ
นี่ก็จะสั่งไง ulti อย่างเดียวเลยมึงรู้ไหมว่ากูกดไม่เป็นไหน
น่าจะสไลด์หน้าเลยเดาๆนะ
อ่าฮะ มันมีธรรมดาทั้ง3เกรดเลยนะเว้ย
โอ้ยหุ่นก็เอวค่อนค่อน ก็มันเป็นตัวละครตาบอดปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่ได้อ่านประวัติDHALSIM มาก่อนนะฮะ
อืม
โอ้
เออเว้ยเต็มเต็มฮะ เมื่อกี้อะไรชาร์จปล่อยเหรอ
ชาร์จปล่อยมันจะเป็น2ฮิต
อ๋อ
หี
นี่ parry ฮะ parry
เออ
เออชาร์จไปฮะ เออติดกำแพงฮะ เออยังไงโอ้ยรอดฮะ
เรียบร้อย
ไปฮะ
จำเอาไว้นะสไลด์เตะของDHALSIMไม่สามารถใช้ ไอ้ Impact ส่วนได้
ไปฮะของยากแล้วฮะ
วู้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 
มันไม่มีตัวแบบเป็น command ใช่ไหมที่แบบกดปุ่มเดียวหรือว่าเป็นแบบ command list อะไรพวกนี้
คอมมาลิสเหรอ มันก็ต้องไอ้นี่ไงมันก็ต้อง
แบบ ที่แบบเขาเรียกว่าไงเป็นท่าต่อเนื่องเวลาต่อยเตะเป็นท่าต่อเนื่อง
ไม่รู้ครับไม่ทราบเลยครับไม่ได้ศึกษาครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับผมไม่ได้ศึกษาเลยครับ
ใช่ครับนอกจากตัวละครที่พวกผมเล่นกันก็ไม่แทบจะไม่แตะตัวอื่นเลยค่าก็เหมือนกัน
เราขี้เกียจเก็บแต้มนะเราถอยออกมาเลยแล้วกัน เพื่อความ
ง่ายๆเลย
รวดเร็ว กับผู้คนดูนะคนอาจจะเข้ามากดดูเนื้อเรื่องแล้วต้องมานั่งฟังผมเล่นไม่เป็นเล่นให้ดูเนี่ยโอ้น่าสงสารคนดู แต่ก็ดูฮะดูมาดูด้วยกันฮะ <laughs> อยากเห็นคน แตกสลายก็สามารถเข้ามาดูได้ฮะ
ไปฮะเจมี่ฮะ
โอ้ย
เออ เออได้อิมแพคไปฮะโดนจับหนึ่งทีฮะ กินเหล้าฮะระวังฮะแดงแล้วนะตัวแดงแล้ว กินอีกทีน่าจะกลายร่าง เออ เออเออยืดไปฮะ ระยะไปฮะ เออ เออได้อิมแพคไปฮะ เออ โหอันตีใส่ฮะจังหวะนี้ เออได้อิมแพคไปฮะ
มา น่าจะเป็นลิลลี่อย่างที่คิดเอาไว้ไม่ผิดนะฮะ
ลิลลี่เฉย
I sense an incredible power.
ข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่สุดยอด
Has it simply been dormant this whole time?
นี่มันหลับไหลมาอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างนั้นเหรอ
Much is yet unclear. This bears investigation.
มันยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ข้าต้องไปตรวจสอบหน่อยแล้ว
Are you some kind of spirit?
คุณเป็นจิตวิญญาณหรือเปล่าคะ
My name is Lily Hawk. I'm a Thunderfoot warrior.
หนูชื่อลิลลี่ฮอค เป็นนักรบบาทาอัศนี
I am no spirit. I am DHALSIM, a monk.
ข้าไม่ใช่สปิริต ข้าไม่ใช่จิตวิญญาณ ข้าคือดาซิม เป็นนักบวช
Something about you reminds me of Singing Wolf.
คุณทำให้ฉันนึกถึงซิงกินวูฟนะหมาป่าร้องเพลงน่ะ
Do you have a message for me or something?
คุณมีข้อความมาบอกหนูหรือว่าอะไรหรือเปล่าคะ
A message? I suppose I do.
ข้อความอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าข้ามีนะ
I am brought here by a desire to better know your strength.
ข้ามาที่นี่ด้วยแรงปรารถนาที่จะได้รู้จักความแข็งแกร่งของเจ้า
Does that mean you're looking to fight? Works for me. I'm game.
นั่นหมายความว่าคุณต้องการที่จะต่อสู้กับหนูเหรอ โอเคเลยนะ หนูก็เอาแบบนั้นด้วย เรียบร้อยฮะ ศึกตัดสิน
ลิลลี่เวล7ฮะ
Shall we?
นี่เราต้องเจอกันในระดับ hard เพื่อความท้าทาย
I won't hold back.
เอ้ยสั้นไป ฮะ
Let's see this power of yours.
โอ๊ย
น้องลิลลี่โอออกมาแล้วเอ้าหนึ่ง combo ฮะ เออได้ impact ไปฮะเออต่อยาวไปฮะ เออค่อยๆฮะค่อยๆรีด damage ทีละน้อยฮะ เออได้ impact หนึ่งทีฮะ เออโดดฟาดฮะ
โอ้ย
You are a fine warrior,
โดน ควงโดนควง
กลับใหญ่ฮะ
Dust.
เออ Inferno ไปฮะ
เอ
เออ
อ
ได้ impact ไปฮะ ดอกเดียว
เรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อยฮะ
Within you.
Whoa, you can float?
โอ้คุณบินได้ด้วย
Are you sure you're not a spirit?
คุณแน่ใจนะว่าคุณ
This definitely looks like something a spirit would do.
ไม่ใช่จิตวิญญาณน่ะ มันดูเหมือนกับจิตวิญญาณสุดๆไปเลยอ่ะ
A tranquil breeze cradles this child.
มันเป็นแค่การหายใจ แบบเด็กๆ
The power I felt before.
เกลียดอะ
พลังที่ข้าสัมผัสได้ก่อนหน้านี้
No more.
มันหายไปแล้ว
Hey, DHALSIM, maybe you should meet Singing Wolf.
นี่DHALSIM คุณอาจน่าจะไปเจอกับ Singing Wolf นะ Singing Wolf ที่น้องพูดถึงเนี่ยน่าจะหมายถึงทีฮอคนะครับ
I have no idea what you're talking about, but I bet the two of you'd be on the same wavelength.
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณพูดเรื่องอะไรน่ะ แต่ฉันคิดว่าพวกคุณสองคนน่ะน่าจะเดินทางเหนือเส้นทางเดียวกันนะ
Hmm? Very well.
ก็ได้
That power seemed to be the Satsui no Hado. Was it simply a trick of the senses?
Power นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นพลังฮาโดนะ ช่างเป็นอะไรที่ง่ายที่จะสัมผัสเหลือเกิน
Perhaps in this case, I should hope I was mistaken.
หวังว่าในเคสนี้ฉันจะผิดพลาดนะ พลังของเซซุยโนฮาโดเนี่ยก็คือถ้าคุมไม่อยู่มันก็จะกลายเป็นแบบอาคุมะ
อ่ะ
โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วกับเนื้อเรื่องของDHALSIMที่มาต่อจากลิลลี่นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง TRIOVER Studio ด้วย มีคอมเมนต์อะไรทิ้งเอาไว้ให้เราได้ก็ยิ่งดีเลยฮะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ